เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบเก้านาฬิกาสามนาทีโฆษกเผยนายกรัฐมนตรีสั่งด่วนทุกหน่วยงานเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลายพื้นที่ของประเทศอยู่ท่ามกลางมรสุมทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งกวดขันบ่อนพนันสถานบริการคาดโทษผู้บังคับการต้องรับผิดชอบหากพบพื้นที่ไหนละเลยปล่อยมีคลัสเตอร์โควิด สิบเก้า ใหม่ขณะพลตำรวจโทเชษฐาแถลงเอาผิดตำรวจเกี่ยวข้องคดีบอสอยู่วิทยารวม สิบเจ็ด นาย สิบเก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีรัฐมนตรีสุชาติเร่งนายจ้างทบทวนสิทธิภายใน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ผ่าน สอง ช่องทางเพื่อรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลฟื้นฟูกิจการและเสริมสภาพคล่องธุรกิจ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีสระแก้วสั่งปิดโรงเรียนหลังเด็กนักเรียนและผู้ปกครองติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบสี่ รายขณะวันนี้พบผู้ป่วยยืนยัน เก้าสิบเอ็ด รายเสียชีวิต หนึ่ง รายล่าสุด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีหมอโอภาสแจ้งวัคซีนโมเดอร์นาที่รัฐบาลจัดหาเป็นคนละล็อตกับที่เอกชนเสียเงินซื้อย้ำไม่แย่งของประชาชน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup